ไม่ว่าคุณลูกค้านะครับจะเดินมาจากฝั่งซ้ายนะครับเดินมาจากฝั่งขวานะครับเดินมาจากด้านหน้าเดินมาจากด้านในนะครับเดินมาจากที่ไหนๆนะครับเดินมาเลยนะครับตรง ลานทางเดินนะครับหน้าแผนกบุรุษของเราเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนิยมยีนนะครับวันนี้มาโปรโมชั่นที่สุดเลยครับให้คุณลูกค้านะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะครับซื้อ1แถม1 1แถม1ในราคาพิเศษเลยราคาเริ่มต้นที่990 บาท990 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าท่านไหนนะครับสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซื้อ1แถม1นะครับ1แถม1ในราคาเริ่มต้นที่990 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกางเกงยีนขาสั้นนะครับกางเกงยีนขายาวขาเดฟขาม้าขาตรงทรงกระบอกนะครับกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะครับมีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยพิเศษสุดวันนี้นะครับมีในส่วนของกางเกงคาโก้นะครับมีให้คุณลูกค้าเช่นกันเนาะ วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกางเกงยีนอย่างเดียวนะครับในส่วนของกางเกงผ้าชิโน่นะกางเกงผ้าชิโน่ของเราก็มีให้คุณลูกค้าเช่นกันนะครับกางเกงผ้าชิโน่นะเป็นเนื้อผ้าที่เบามากๆเลยนะครับใส่สบายนะครับ โปรโมชั่นนะครับซื้อ1แถม1เช่นกันนะครับ1แถม1เช่นกันนะ ใส่ทำงานได้นะครับใส่เที่ยวได้ใส่ในชีวิตประจำวันได้นะครับสำหรับกางเกงผ้าชิโน่นะถูกอกถูกใจนะครับคนรุ่นใหม่แน่นอนเนาะ ไม่ว่าคุณลูกค้านะครับจะเรียกตัวเองว่าเป็นคุณสุภาพบุรุษนะครับเป็นคุณสตรีนะครับเป็นคุณน้องคุณหนูนะครับเป็นคุณวัยรุ่นหนุ่มสาวนะเพียงคุณก้าวเข้ามานะครับคุณจะได้สัมผัสกับสินค้าที่ดีสินค้าราคาถูกสินค้าราคาประหยัดนะครับที่ทางนิยมยีนมามอบจัดรายการให้คุณลูกค้านะครับตรงลานทางเดินของเราเลย สนอกสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญเข้ามานะ มาพิสูจน์สินค้ามาพิสูจน์ราคากับทางนิยมยีนของเราได้นะครับกับโปรโมชั่นดีๆวันนี้มาจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับมองหาเสื้อแจ็คเก็ตตัวใหม่นะครับกางเกงยีนตัวใหม่นะวันนี้นะโอกาสดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะครับคุณลูกค้าเดินตรงมาเลยนะครับมาทดลองสวมทดลองใส่กับเราได้นะครับ ให้สิทธิ์คุณลูกค้านะในการทดลองสวมทดลองใส่นะครับจนกว่าคุณลูกค้านะครับจะหมดแรงกันไปข้างหนึ่งกันเลยทีเดียว หรือไม่นะครับคุณลูกค้าไม่มั่นใจในไซส์นะครับสอบถามพี่ทีมงานของเราได้นะครับพี่ทีมงานที่ปรึกษาด้านการขายนะครับคอยวัดไซส์นะครับคอยดูแลคอย support คอย หาไซส์ให้คุณลูกค้านะครับประจำเคาน์เตอร์เลยนะ สนอกสนใจเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเข้ามาแบบรวดด่วนๆเลยคุณลูกค้าพลาดวันนี้นะครับคุณลูกค้าจะต้องเสียใจมากๆเลยนะกับโปรโมชั่นดีๆนะครับที่ทางนิยมยีนมอบให้คุณลูกค้าวันนี้เลย เอาสิอ้าวเอาสิ คุณลูกค้าท่านไหนนะครับอยากจะโชคดีนะครับอยากจะโชคดีนะครับ10 เท่า100 เท่าพันเท่านะครับเดินตรงมาเลยนะครับกับบูธนิยมยีนมาจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นให้คุณลูกค้าเลยวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลานทางเดินนะครับลานทางเดินของเราวันนี้นะครับลดให้คุณลูกค้าเลย 50% นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกางเกงทรงบอยแต่งขาดนะครับกางเกงทรงบอยแต่งขาดมีทั้งของคุณผู้หญิงมีทั้งของคุณผู้ชายนะครับมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์นะครับแต่ละคอลเลคชันแตกต่างกันไปนะครับ มาดูในส่วนของไลฟ์สไตล์การแต่งตัวของ คนสมัยนี้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับแตกต่างกันไปนะเพราะฉะนั้นนะครับมาเลือกเอา ที่มันเหมาะกับคุณนะครับสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลย นิยมยีนของเราวันนี้นะครับมาลดให้คุณลูกค้าเลย 50% นะครับตรงลานทางเดินเนาะพิเศษสุดเลยสำหรับนิยมยีนให้สิทธิ์คุณลูกค้านะครับในการทดลองสวมทดลองใส่กันอย่างเต็มที่เลย หลายคนบอกนะครับว่า ซื้อ1ตัวนะครับ ยังไม่เสียดายตังค์เลยนะครับซื้อ1ตัวในราคาเต็มเนาะแต่วันนี้จะดีกว่าไหมนะครับถ้าคุณลูกค้าได้ไปในราคาลด 50% มันจะดีกว่าแน่นอนนะครับแน่นอนใช่ไหม สวัสดีคุณลูกค้านะครับสวัสดีคุณผู้ชายนะครับแวะดูแวะชมสินค้ากับกางเกงยีนของเราก่อนได้นะครับโปรโมชั่นดีๆวันนี้นะครับมีมาฝากคุณลูกค้ามากมายเลยสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกางเกงยีนขาสั้นกางเกงยีนขายาวขาเดฟขาม้าขาตรงทรงกระบอกนะครับกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ พิเศษสุดกางเกงคาโก้นะครับมีให้คุณลูกค้ามากมายเลย วันนี้ยังมีในส่วนของนะครับเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเสื้อแจ็คเก็ตมารุ่นใหม่แบบใหม่คอลเลกชันใหม่เลยนะครับเป็นเนื้อผ้าแบบยืดนะครับตัวนี้เนาะ แต่ก่อนของเราจะมีแต่แบบผ้าแบบไม่ยืดเนาะวันนี้มีพิเศษสุดสำหรับ เสื้อแจ็คเก็ตมีแบบยืดมาให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ มาทดลองสวมทดลองใส่กันได้เลยนะครับให้สิทธิ์คุณลูกค้าเต็มที่เลยนะในการทดลองสวมทดลองใส่เนาะ คุณลูกค้าท่านไหนนะครับทดลองสวมทดลองใส่แล้วนะอยากจะส่องกระจกนะครับอยากจะหมุนซ้ายหมุนขวานะอยากจะอัดวิดีโอนะครับให้สิทธิ์คุณลูกค้าเต็มที่กันไปเลยเนาะ มาเลยนะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับวันนี้ลด 50% ให้คุณลูกค้าเลยตรงลานทางเดินนะครับพิเศษสุดเลย 50% เนาะซื้อ1ตัวยังไม่รู้สึกเสียดายตังค์เลยนะครับแต่จะดีกว่ามากๆเลยนะครับวันนี้ลดให้คุณลูกค้า 50% เลย มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับหลายคนนะครับบอกว่า มาแล้วนะครับ มองหากางเกงยีนที่มันเหมาะกับตัวคุณลูกค้านะครับแต่หลายๆคนนะครับก็ ยังอยากจะได้เหมือนกันเนาะในตัวไซส์นะครับอาจจะไม่พอสำหรับคุณลูกค้านะครับวันนี้นะคุณลูกค้ามาก่อนได้ก่อนนะครับมาช้าโบเป๋ไม่รู้ด้วยนะครับ มาดูแอบดูราคาตัวนี้บ้างนะน้องตัวนี้บ้างนะครับ กางเกงยีนขาสั้นนะครับกางเกงยีนของคุณผู้หญิงนะครับจากราคาป้าย 1,180 บาท 1,180 บาทวันนี้นะครับเราไม่ขายนะเราลดให้คุณลูกค้าเลยนะครับ 50% เหลือเพียง 590 บาท 590 บาทเท่านั้นเองสำหรับกางเกงแฟชั่นของคุณผู้หญิงนะครับสนอกสนใจนะครับตรงลานทางเดินนะครับให้สิทธิ์คุณลูกค้านะครับในการ ทดลองสวมทดลองใส่นะครับคุณผู้หญิงท่านไหนนะมองหากางเกงแฟชั่นนะครับกางเกง ขาสั้นทรงแต่งขาดนะครับมาเลยเนาะตอนนี้ลดให้คุณลูกค้าเลย 50% นะครับ มาดูในส่วนของ detail กางเกงของคุณผู้หญิงกันบ้างนะครับกางเกงของคุณผู้หญิงนะครับ เป็นกางเกงทรงขาเดฟนะครับในส่วนของกางเกงทรงขาเดฟของคุณผู้หญิงนะครับเอวค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ จะยืดไม่มากเนาะในส่วนของสะโพกนะครับจะกระชับนะครับ คนไทยนะครับมีปัญหาเรื่องสะโพกนะครับ นิยมยีนจึงเข้าอกเข้าใจนะครับในการตัดเย็บและออกแบบมานะครับ ในส่วนของสะโพกนะครับจะค่อนข้างที่จะยืดเยอะหน่อยเนาะในส่วนของขานะครับขาจะดูเรียวยาวนะครับใส่แล้วถูกอกถูกใจใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่แน่นอนนะครับใส่แล้วมีกลิ่นอายในความเซ็กซี่นะครับ สำหรับกางเกงยีนของคุณผู้หญิงเช่นกันนะครับกับโปรโมชั่นดีๆวันนี้มีมาฝากคุณลูกค้าเช่นเคยครับในราคาพิเศษเลย990 บาท 990 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าท่านไหนนะสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามานะเรียนเชิญเข้ามาแบบลดด่วนๆเลย อยากจะบอกนะครับคุณลูกค้าพลาดวันนี้นะคุณลูกค้าจะต้องเสียใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นมีเวลานิดนึงนะครับมาแวะมาดูสินค้ากับทางเราก่อนได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะวันนี้เรามาจัดหนักจัดเต็มจัดแน่นนะครับเหนือกว่าใครมากๆเลย นิยมยีนนะครับมาจัดหนักจัดเต็มกับเราได้นะครับแบบมาเลือกเอาแบบจุใจกันเลยนะครับ คุณลูกค้าซื้อ1ตัวนะอย่าลืมเลือกหยิบเอาของแถมของคุณลูกค้าด้วยนะครับใส่รถเข็นใส่ตะกร้าของคุณลูกค้าได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นดีๆซื้อ1แถม1 1แถม1ในราคาพิเศษเลย มาดูในส่วนของ detail ของกางเกงขาจ้ำของคุณผู้หญิงกันบ้างนะครับ กางเกงขาจ้ำนะครับใส่ได้ทั้งของคุณผู้หญิงใส่ได้ทั้งของคุณผู้ชายนะครับใส่ได้แบบยูนิเซ็นนะมีมากมายหลากหลายสีให้คุณลูกค้าเลือกนะ อยู่ในหุ่นนะครับสังเกตได้นะครับเป็นหุ่นของคุณผู้ชายนะแต่ทำไมสามารถ คุณผู้หญิงสามารถใส่ได้นะครับใส่ได้แบบยูนิเซ็นเนาะใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงใส่ได้ทั้งของคุณผู้ชายนะครับ ในส่วนของคุณผู้ชายใส่นะครับจะมีกลิ่น จะมีในความเท่นะครับความมีสไตล์แบบไม่ซ้ำใครเนาะ ในส่วนของคุณผู้หญิงใส่จะมีกลิ่นอายในความเซ็กซี่นะครับมีสไตล์เนาะสนอกสนใจก็เรียนเชิญนะครับกับโปรโมชั่นดีๆกางเกงขาจ้ำของนิยมยีนนะวันนี้มาโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าเลยซื้อ1แถม1 1แถม1ในราคาพิเศษเลย990 บาท 990 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าท่านไหนนะสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามานะเรียนเชิญเข้ามาแบบลดด่วนๆเลย กางเกงผ้าชิโน่นะครับกางเกงผ้าชิโน่นะแนะนำเลยนะครับช่วงนี้เป็นที่ฮิตฮอตมากเลยนะในกลุ่มโซเชียลนะครับ ซื้อ1แถม1เช่นกันครับซื้อ1แถม1เช่นกันนะครับใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานได้ใส่ในชีวิตประจำวันได้สำหรับกางเกงผ้าชิโน่ของเราแนะนำเลยนะครับ มาดูในส่วนของสินค้านะครับขายขาดทุนวันนี้มีให้คุณลูกค้าเช่นกันนะสินค้าขายขาดทุนนะครับลดให้คุณลูกค้าเลยนะครับถึง 80% นะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าของคุณผู้ชายของคุณผู้หญิงนะครับคอกลมคอวีนะมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์นะครับแล้วแต่คุณลูกค้าถูกอกถูกใจนะครับเรียนเชิญได้เลยนะราคาพิเศษเลยเลขกลมๆนะครับ100 บาท100 บาท150 บาทมีอยู่4แหลกให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะครับตอนนี้ตรงลานทางเดินหน้าแผนกรับรองบุรุษของเราเลยสนอกสนใจนะครับเรียนเชิญเข้ามานะเรียนเชิญเข้ามาแบบรวดด่วนเลยมาเลือกซื้อสินค้ามาเลือกผลิต สินค้า product ของเราได้นะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะที่ทางแผนกรับรองบุรุษของเราจัดรายการโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรองเท้านะครับรองเท้าก็เช่นกันเนาะวันนี้เราขายขาดทุนให้คุณลูกค้าเลย100 บาท100 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแกมโบนะครับแตะคีบแตะสวมนะครับมีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลยมีอยู่2รถเข็นให้คุณลูกค้าเลยนะครับตอนนี้ คุณลูกค้าใส่ได้คู่ไหนหยิบลงใส่ตะกร้าหยิบใส่รถเข็นของคุณลูกค้าเลยนะครับ100 บาทเท่านั้นเองนะสำหรับ รองเท้า แกรมโบนะครับซื้อ100 บาทเท่านั้นเองซื้อ1คู่ในราคา100 บาทจากราคาปกติ279 บาทวันนี้ลดให้คุณลูกค้าเลยนะครับเหลือเพียง100 บาทนะ พิเศษเลยนะคุณพี่ ลด 50% เลยนะครับ เลือกดูก่อนนะครับมีไซส์ให้คุณลูกค้านะครับ
ขณะนี้คุณกำลังฟังบุรีรัมย์ Radio.
รองเท้าครับรองเท้า100 บาทกางเกงในลด 50% เช่นกันครับ ขายขาดทุนนะ เหลือ74 บาทเท่านั้นเอง1แพ็ค2แพ็คหนึ่งมี2ชิ้น3ชิ้นแล้วแต่แพ็คนะครับ รองเท้าก็เช่นกันครับรองเท้าก็เช่นกันนะครับ100 บาทเท่านั้นเอง100 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแตะคีบแตะสวมนะครับมีให้คุณลูกค้าเลือกมากมายเลย มีไซส์ให้คุณลูกค้านะครับสนอกสนใจก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญที่จุดประชาสัมพันธ์แล้วนะครับหน้าแผนกรับรองบุรุษของเราเลย เดินมาเลยนะครับมาพบกับสินค้าราคาถูกสินค้าราคาประหยัดนะครับจากทางห้างของเราเลยวันนี้มีโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะครับลดสูงสุด 30% 50% 80% นะครับแล้วแต่ product สินค้าของแต่ละรุ่นนั้นๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเรานำมาจัดรายการโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าอยู่ที่ลานทางเดินของเรานะครับล้วนแต่เป็นสินค้าลดราคานะครับไม่เว้นแม้แต่รุ่นเดียวเลยนะ ถูกอกถูกใจชิ้นไหนนะครับหยิบใส่ตะกร้าหยิบใส่รถเข็นของคุณลูกค้าได้เลยนะครับ หนุ่มสาวรักยีนนะครับหนุ่มสาวรักยีนพลาดไม่ได้เลยกับโปรโมชั่นดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านในแผนกนะครับ ลานทางเดินนะครับลดให้คุณลูกค้าสูงสุดเลย พบกับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับมีให้คุณลูกค้าตลอดเลยเนาะกับโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะครับคุณลูกค้ามาวันนี้นะครับมาเจอวันนี้นะครับหยิบได้หยิบเลยนะครับจัดได้จัดเลยจัดแบบจุใจกันเลยนะครับวันนี้ ผ่านมาเจอนะครับแวะได้เลยนะครับแวะได้เลยนะวันนี้จัดเต็มจัดหนักแบบจุใจเลยนะครับกับโปรโมชั่นดีๆที่ทางบิ๊กซีนะครับมอบให้คุณลูกค้าวันนี้นะครับยาวมากๆเลย ทุกรุ่นทุกแบบนะครับล้วนแต่เป็นสินค้าลดราคานะครับทุกรุ่นทุกแบบล้วนแต่เป็นสินค้าลดราคาให้คุณลูกค้านะครับตรงลานทางเดินของเรานะครับหน้าแผนกรับรองบุรุษเลย ผ่านมาเจอนะครับแวะเวียนเข้ามาทดลองสวมทดลองใส่กับเราได้นะครับ ถูกอกถูกใจชิ้นไหนนะครับหยิบใส่รถเข็นหยิบใส่ตะกร้านะครับชำระเงินได้ที่หน้าเด่นแคชเชียร์เช่นกันนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกางเกงยีนขาสั้นกางเกงยีนขายาวขาเดฟขาม้าขาตรงทรงกระบอกนะครับกระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะ กางเกงคาโก้นะครับวันนี้มีให้คุณลูกค้าเช่นกันเนาะ ในราคาพิเศษเลย990 บาท990 บาทเท่านั้นเอง ส่วนหน้าทางเดินนะครับตอนนี้นะครับคุณลูกค้าซื้อ1ตัวนะครับคุณลูกค้ายังไม่รู้สึกเสียดายตังค์เลยเนาะแต่วันนี้จะดีกว่าไหมครับถ้าคุณลูกค้าได้ไปในราคาลด 50% เนาะมันจะดีกว่ามากๆเลยนะ อยากสวยอยากหล่อนะครับเชิญที่บูธนิยมยีนนะครับอย่าคิดว่าเหมือนที่อื่นนะครับถ้าคุณยังไม่ได้ลอง